งโดยอัตโนมัติ แล้วไปใช้เรื่องสัจจนิรันดร์ทำนะใส่ก็ต่อเมื่อเองแล้วก็ไปใช้เรื่องสัจจนิรันดร์ทำนะครับถ้ามันเป็นสัจจะถือว่าสมบูรณ์ถ้าไม่เป็นสัจจะก็ถือว่าไม่สมบูรณ์คือไปยืมวิธีเขามานะอ่ะแบบแรกก่อนนะคะตัวอย่างข้อที่เก้าเขาถามว่าสองก้อนเนี้ยสองก้อนเนี้ยสมบูรณ์กันไหมนะคะในตารางนะอันนี้คุณทำเร็วๆแล้วกันอันนี้มีสองพจน์ใช่ไหมครับก็เป็นอะไร T T F F อ่ะดู T ถ้าแล้ว T ก็ตอบ T F T T ถูกไหมเก็บคำตอบนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาทำของตารางนี้หนูอย่าลืมนะถ้าตรงนี้หนูกำหนด T เป็น T T F F not T ก็ต้องเป็นอะไร F F T T เพราะมันคือโจทย์ข้อเดียวกันนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย T F T T ปรากฏว่าผลลัพธ์เนี่ยเหมือนกันบรรทัดต่อบรรทัดเหมือนกันบรรทัดต่อบรรทัดนะถ้าเหมือนกันบรรทัดต่อบรรทัดแบบนี้เขาเรียกว่าสมบูรณ์เนี่ย T F T T ไอ้นี่ก็ T F T T อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสมบูรณ์อันนี้คือเช็คแบบแรกนะครับเช็คแบบที่สองที่ครูบอกว่าเชื่อมเองด้วยก็ต่อเมื่ออันนี้ลบนะเพราะในหนังสือมีอยู่แล้วอ่าเชื่อมเองด้วยก็ต่อเมื่อครับครูก็เว้นที่ไว้ให้ใช่ไหมหาความขัดแย้งใช่ไหมเช็คแบบสัจจนิรันดร์ครูถามก่อนเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อหาสัจจนิรันดร์เราชี้หน้าด่าว่า F มีกี่กรณีลูกมีกี่กรณีหรอสองใช่ไหมก็ต่อเมื่อแล้วเป็น F มีสองกรณีก็คืออะไร T F กับอะไร F T อ่ะหนูทำเองลูกใช้สัจจนิรันดร์เหมือนมาตะเกียทำอ่าทำมาครับแบ่งครึ่งหน้าแล้วทำเลยตรงความขัดแย้งนะครับเขียนโจทย์สองรอบเขาถามว่าสองอันนี้สมบูรณ์ไหมเชื่อมเองนะครับด้วยก็ต่อเมื่องงไหมอ้นไปน้องไม้ทำไมเร็วตรงความขัดแย้งแบ่งครึ่งหน้านะหน้าเจ็ดนะจะได้ดูง่ายกว่า ได้ Q จะแทนบางตัวก็ได้หรือจะแทนหมดก็ได้อ่ะสมมติว่าด้านนี้ครูแทนบางตัว ครูแทน ครูแทน Q ก็ได้ อันนี้ครูแทน ตรงนี้ก็ต้องเป็น F อันนี้คือค่า P อันนี้คะแนน อันนี้ครูแทนบางตัวนะครูไม่ได้แทนหมด ก็เป็น T F ได้ Q ได้ P อันนี้ที่ครูทำครูแทนบางตัวนะครับ แล้วแต่นะจะแทนหมดก็ได้ ฝั่งนู้นครูแทนบางตัว เอาค่า Q ไปแทนก่อน แล้วก็ดูค่า P นะครับ อ่ะส่วนด้านนี้ครูจะแทนทั้งหมด ด้านนี้ครูแทนกลับขึ้นไปหมดแล้วนะ not P ก็กลายเป็น F หรือ Q ก็เป็น F อันนี้แทนแทนย้อนกลับ แทนหมด อันนี้ก็ขัดอีก ขัดสองตัวครับ ถ้าขัดสองตัวนะ ก็ถือว่าเป็นสัจจนิรันดร์นะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ฝั่งซ้ายนั้นครูแทนบางตัว ฝั่งขวานี่ครูแทนหมดนะ แล้วย้อนขึ้นไป ต้องขัดทั้งคู่นะ เพราะเรายืมวิธีสัจจนิรันดร์มา ก็คือถ้าเนี่ยครูเขียนไว้ ถ้าเป็นสัจจนิรันดร์ก็คือสมบูรณ์ ครูเขียนไว้ให้ละ คือยืมวิธีสัจจนิรันดร์เข้ามาช่วยนะคะ นี่คือสมบูรณ์ อ่า เปิดมาหน้าต่อมาค่ะ อ่า หน้าที่แปดนะ หน้าที่แปดไปเสร็จยัง เสร็จยังลูก อ่า หน้าแปดนะคะ หนูเห็นข้างบนนะ ที่มันมีแปดข้อนะคะ ดอกจันไว้เลย ไปท่องมา คือตัวเนี้ยเขาไปสร้างตารางพิสูจน์แบบเนี้ยที่หนูทำมาเหมือนเมื่อกี้พิสูจน์มาหมดแล้วว่าสองอันเนี้ยเนี่ยเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นไปท่องมานะ ใช้เยอะนะลูก ครูบอกให้ท่องก็ท่องเด้อ อันไหนไม่ต้องท่องก็ไม่ต้องท่องนะ เสียเวลา แต่นี้หนูต้องท่อง เดี๋ยวจะบอกวิธีการท่องให้ อ่ะ ตัวนี้นะบอกให้ท่องให้ท่องนะครับวิธีการนะคะ ถ้าเจอถ้าแล้วนะครับไม่ว่าข้อหนึ่งหรือข้อสองนะครับสามารถเขียนเป็นแบบข้อหนึ่งก็ได้แบบข้อสองก็ได้ อันนี้คือ not P หรือ Q ทีนี้ข้อสามข้อสี่นะครับคล้ายๆเรื่องเซตตัว not ก็เหมือนในเรื่อง time ในเรื่องเซตนะลูก ก็คือแจก not เข้าไปครับจากหน้างอเปลี่ยนเป็นยิ้มจากยิ้มก็เปลี่ยนเป็นหน้างอคล้ายๆเรื่อง time ในเรื่องเซตไหม แล้วอ่ะ ดูด้วยนะฝานะ ทีนี้ข้อห้าเนี่ย ถ้าหนูท่องข้อสองได้ข้อห้าหนูจะท่องได้เพราะข้อห้าเนี่ยเป็นนิเสธของข้อสอง คือเอาข้อสองมาใส่ not ดูนะ เอาข้อสองมาใส่ not ถ้าตรงนี้เป็น not P ไอ้นี่จะเป็น P เฉยๆเห็นไหมจากหรือเปลี่ยนเป็นและจาก Q เปลี่ยนเป็น not Q นะคะข้อห้ามันตรงกันข้ามกับข้อสองเพราะเป็นนิเสธ นะ ทีนี้ข้อหก ถ้าหนูท่องข้อห้าได้ข้อหกข้อห้าเนี่ยถ้าแล้วใช่ไหมหัวเดียว ข้อหกเนี่ยก็ต่อเมื่อสองหัว ถ้าหนูท่องข้อห้าได้ สังเกต ข้อห้ามันก็คือก้อนแรกของข้อหก นะข้อห้าก็คือก้อนแรกของข้อหกนะคะเชื่อมด้วยหรือนะ อ่าแล้วก็แค่เปลี่ยนตำแหน่ง P กับ Q เท่านั้นเองมาตรงนี้จาก P เปลี่ยนเป็น Q และเหมือนเดิม not เหมือนเดิมจาก Q ก็เปลี่ยนเป็น P เห็นไหม ไอ้นี่มันสลับตัวกัน นะคะ ส่วนข้อเจ็ดกับข้อแปด not ของก็ต่อเมื่อนะคือหนูจะเปลี่ยนเป็นข้อหก เจ็ด แปดเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะลูก อย่างข้อเจ็ดใส่ not ให้ตัวหนึ่งตัว P ก็ได้ข้อแปดเราใส่ not ให้ตัว Q นะคะ ลองไปนั่งหาหัดเขียนเขียนท่องๆมานะ อ่าทีนี้เปิดเปิดมาอีกหน่อยหน้าหน้าต่อมาลูกข้างบน หน้าเก้าหน้าเก้า อ่าหน้าเก้าคุณสมบัติหน้าเก้าข้างบนเลยนะลูกหน้าเก้า ก็ไปท่องมาอีกนะคะแต่ตรงนี้ให้เข้าใจเฉยๆนะ อ่ะดูหน้าเก้าหน้าเก้าเร็วหนู แต่หน้านี้สำคัญ
ของเขาไม่ เขาไม่ได้ซื้อเล่มเดียวกัน เราอะ ที่มาทำกัน
หน้าเก้าคล้ายๆเรื่องเซตอ่ะยกดูด้วยหน้าเก้าคล้ายๆเรื่องเซตนะ อย่างข้อหนึ่งเนี่ย P หรือ Q หรือ R คล้ายๆเรื่องเซตเลยลูกคือโยนเข้าไป ก็กลายเป็นอะไร P หรือ Q อ๋อขอโทษ ถ้ามันเป็นหรือวันนี้ไม่ได้โยนขอโทษ ข้อหนึ่งนะลูก ถ้าเป็นหรือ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 และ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 นะ สลับที่กันได้เหมือนเรื่องเซต เหมือนแบบ intersect intersect ก็สลับไปได้ถูกไหม อันนี้เหมือนกันครับ ข้อหนึ่งเนี่ยสลับที่ไปมาได้ ถ้าหรือหมดหรือและหมดนะครับ สลับที่ไปมาได้ ข้อสอง ข้อสองนะลูก ข้อสองนิดนึง เมื่อกี้พูดผิด ข้อสองนะคะ กระจายได้ อย่างเงี้ย หรือไอ้นี่และใช่ไหมกระจายได้กลายเป็นอะไร P หรือ Q และ P หรือ R แจกแจงนะครับ เหมือนเรื่องเซตเลย เหมือนเรื่องเซตเลยนะ อันนี้คือข้อสองนะคะ ข้อสามก็คล้ายๆเรื่องเซตเลย ท่องเหมือนเรื่องเซตเลยลูก ที่ดันเข้าดึงออกได้อะของเรื่องเซตที่ครูสอนไปอะอ่าอันนี้และ R และ R ใช่ไหมอยู่ด้านขวาก็ดึงและ R ออกมาด้านขวา ข้างในก็เหลืออะไร P หรือ Q นะ ข้อสี่ที่ครูบอกว่า not ในเรื่องนี้ก็คือ prime ในเรื่องเซตเหมือนกันลูก ถ้า not เจอสองตัวก็ตอบเป็นอะไร ไม่มี not not เจอหลายๆตัว ถ้าเจอขี้ตัวก็ตอบอะไร มี not เหมือน prime เลยนะ นะคะเนี่ยไปนั่งไปนั่งดูมานะ แต่หน้านี้ไม่จำเป็นต้องท่อง ถ้าหนูเข้าใจนะคะ ไม่ต้องท่อง แต่อันเนี้ยต้องท่องนะต้องท่องนะ เอามาใช้กับอะไรนะคะ เปิดย้อนกลับไปดูหน้าที่แปดก่อน เปิดย้อนกลับไปดูหน้าที่แปดตัวอย่างข้อสิบเอ็ดครับเอามาดูตัวอย่างข้อสิบเอ็ดก่อนลูก หน้าแปดตัวอย่างข้อที่สิบเอ็ดเขาเอามาให้ใช้นิเสธนะคะ ตัวอย่างข้อที่สิบเอ็ดนะ อ่าเขาให้หานิเสธเขาให้หานิเสธนะ อยากให้หานิเสธใช่ไหม หนูก็ใส่น็อตเข้าไปข้างหน้าโจทย์เลย เอาก้อนเนี้ยมาใส่วงเล็บใหญ่ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป เห็นไหม เวลาเจอนิเสธนะลูก ทำไงก็ได้ อย่าให้ติดน็อตที่วงเล็บใหญ่ อย่าให้ติดน็อตที่มันเป็นวงเล็บนะคะ ถ้าหนูดูก้อนนี้สมาธิดีๆนะ ทำเรื่องนี้สมาธิดีๆนะลูก เวลาหนูทำน็อตตัวเชื่อมใหญ่คืออะไรลูก หรือหรือว่าตัวนี้ยก ตัวเชื่อมใหญ่เนี่ยเป็นตัวนี้หรือว่าตัวนี้ ตัวเชื่อมตัวสุดท้าย ตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหมอ่ะทีนี้ถ้าหนูมองเนี่ยมันคือข้อที่สี่ถ้าเทียบนะมันคือข้อสี่ก็คือ not P หรือ Q ใช่ไหมก้อนนี้คือ P ก้อนนี้คือ Q ถูกไหม เหมือนเปล่า งงไหม เทียบจากข้อสี่ เทียบจากข้อสี่นะ คือหนูมองตัวเนี้ยให้เป็น P ในสูตรข้อที่สี่ มองก้อนนี้ให้เป็น Q ในสูตรข้อที่สี่ แล้วมันมี not โอเคไหมลูก อ่ะ เปลี่ยนเป็นด้านขวาเขาท่องว่าอะไร not P และ not Q ใช่ไหม จากหน้างอให้กลายเป็นยิ้ม จากยิ้มให้กลายเป็นหน้างอนั่นแหละ แจก not เข้ามา สีดำแล้วกัน จากยิ้มเปลี่ยนเป็นหน้างอ not ให้ก้อนนี้ ลอกไปทั้งดุน โอเคเปล่า เมื่อกี้ครูบอกว่าอย่าให้เจอ not หน้าวงเล็บ แจกเข้าไปได้อีกลูก ตัวนี้ไม่เป็นไร แต่ตัวนี้แจกเข้ามากลายเป็นอะไรลูก not Q หรือ not R โอเคไหม อ่ะ จดลงไป อย่างเงี้ยได้
ที่สองคือบรรทัดสุดท้ายใช่ไหม
อ่ะ อันนี้บรรทัดสุดท้าย คือทำไงก็ได้อย่าให้มี not หน้าวงเล็บใหญ่ เขาเรียกว่าการหานิเสธ บางคนอยากโชว์ความเก๋าก็กระจายเข้าไปก็ได้ไม่มีใครว่า นะทำต่อได้เรื่อยๆ จนกว่าจะเจอช้อยที่ถูกต้อง แต่ถ้าครูเขาบอกว่าให้ทำมาหนูทำแค่นี้ก็ได้ไม่มีใครว่า ยัง อ่ะเปิดหน้าสิบเจ็ดข้อเก้าใหญ่ เก้าใหญ่หนึ่งย่อยสองย่อย อ่ะ ลองทำมาก็ได้ครับ อ่าหน้าสิบเจ็ดนะครับ ข้อเก้าใหญ่นะครับหนึ่งย่อยสองย่อย อ่ะใครลองเขียนเขียนมาก่อนก็ได้ อ่ะ เร็วทำมา เดี๋ยวตัวนี้เอาไปใช้ท้ายบทเยอะมากเลยนะครับ เพราะนั้นต้องท่องนะลูก ท้ายบทมันจะยากกว่านี้นะ อันนี้ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะ อ่ะ ดูเขาให้หาอะไรพิเศษ ใส่น็อตไปที่โจทย์อะไรก็ได้ครับ ตัวเชื่อมใหญ่คืออะไร หรือ ดังนั้นก็จะเหมือนข้ออะไร เหมือนสูตรข้ออะไรลูก สูตรข้ออะไรลูก
ข้อห้าเอ้ยข้อสี่
เออข้อสี่ใช่ไหมครับข้อสี่ ก็กระจายกลายเป็นอะไร อ่ะได้อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ก็กระจายต่ออีก เพราะนั้นต้องไปนั่งท่องสูตรนะลูกต้องแม่นๆนะ มองเหมือนมองคนบ้านึกออกไหมมองก้อนนี้เป็น P ในสูตรมองก้อนนี้เป็น Q ในสูตรข้อที่สี่ มองเหมือนคนบ้า
มันคล้ายๆสูตรเซต
ใช่คล้ายเรื่องเซต ใกล้เคียงกัน มองมองเป็นคนบ้าสมาธิดีนะ พยายามทำนะลูกเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันเยอะกว่านี้นะ อันนี้ข้อหนึ่งนะครับ มองเหมือนข้อสี่ใหญ่นะไอ้มองสูตรเหมือนข้อสี่ มอง P หรือ Q ใช่ไหมแจกก็กลายเป็น not P เออขอโทษ not P และจ้ะ not P และ not P และ not Q นะมองเหมือนคนบ้ามอง มองอะไร Q และ P มองให้เป็น P เฉยๆนะเราเทียบในสูตรเอา นะคะ
มันเจ็บใช่ใช่
จบทันไหมลูก อ่าข้อสอง
怎么来了？
อ่าใส่ not ให้มันเข้าไปใช่ไหม หนูมองเป็นข้ออะไรครูบังคับให้เป็นข้อสองไง จะได้คล่องๆมองบังคับให้เป็นสูตรข้อสองก้อนนี้ก็เป็นอะไร P ก้อนนี้ก็เป็น Q ก็กลายเป็นอะไรลูก not P หรือ Q not P หรือ Q มองไปสูตรข้อสองนะ ก็เป็น not P หรือ Q ก้อนนี้มี not ข้างหน้าแจก not ไปอีกค่ะ บางคนบอกว่าครูครับไอ้นี่เหมือนกันครับผมดึงตัวร่วมออกก็ได้ ดึงตัวร่วมออกก็ได้ อันนี้ครูมองแบบสูตรข้อสองนะ เริ่มต้นครูมองเป็นสูตรข้อที่สอง